ครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ผมมาพร้อมกับปืนตัวอย่างที่ทาง HFC ส่งมาทดสอบนะครับ พบกับเจ้าตัว HFC HONOR Fantastic 1911 นะครับ ตัวนี้ ที่เขาส่งมาทดสอบตัวนี้เป็นตัวสีทรายนะมันจะมีสีดำสีทรายแล้วก็สีเขียวนะครับก็ส่งสีทรายมาทดสอบนะครับว่าโอเคไหมชิ้นงานเป็นอย่างนี้โอเคไหม โครงสร้างภายนอกเป็น zinc alloy เกรดดีนะครับงานไต้หวันก็ประมาณนี้นะครับ เป็นกึ่งตัวแต่งนะครับ magazine ระบบทำงานด้วยแก๊ส CO2 นะครับใช้แก๊ส CO2 นี่นะครับความเร็วที่วัดได้อยู่ที่ 360 ถึง 380 ฟุตต่อวินาทีนะครับที่ลูก 0.2 กรัมนะครับมาดูกันเจ้าตัวนี้นะครับ วิจารณ์เลย จากการทดสอบเอาเบื้องต้นก่อนภายนอก ชิ้นงานสีค่อนข้างสวยครับงานสวยนะระบบเนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มพวก 1911ของพวก แพลตฟอร์มเดียวกับเจ้าตัวมารุอิเบลอาร์มี่ไอ้พวกนี้ใช้ด้วยกันได้นะครับ จุดเด่นของเขาคือ ตัวเนี้ยกึ่งๆทำออกมาเป็นตัวที่ไกค่อนข้างนิ่มนะครับเดี๋ยวผมง้างไกขึ้น ง้างนกขึ้นนิดนึงนะครับคือถ้าไม่พร้อมนะครับ นิ้วนี่ห้ามพลาดไปตรงไหนสักจุดหนึ่งข้างในเลยนะครับเพราะว่าไกนิ่มมากผมแตะเบาๆนี่นะครับผมบอกเลยว่าผมแตะเบาๆนะครับ เห็นไหมดูใหม่นะครับผมเอานิ้วแตะเบาๆนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ไกนิ่มมากนะครับดังนั้นนะครับถ้าขึ้นนกไว้นะครับเข้า safe นะครับเข้า safe ไว้ นะครับมันจะช่วย <laughs> safety ได้ในระดับหนึ่งเพราะว่า เรื่องเกิดจากว่า ผมว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เล่น BB gun มานานแล้วค่อนข้างจะ safety กับระบบพวกนี้นะครับผมนิ้วไม่เข้าโก่งไกบังเอิญเมื่อวานนี้ผมขึ้นสไลด์ปุ๊บใช่ไหมครับนิ้วผมก็อยู่ตรงนี้นะครับมือผมก็ยังพาดอยู่ด้านนอกบังเอิญมันเนี่ย มันหลุดรึบเข้าไปข้างในแต่นิดเดียวครับ ก็เลยซัดเข้านิ้วก้อยตัวเอง ก็โอเคครับก็ ไกค่อนข้างนิ่ม สำหรับคนที่ต้องการเล่นแบบยิงด่วนยิงไวพวก IPSC อะไรเงี้ย ปุ๊บ นะแต่นิดเดียวไปเลยนะครับ ความแม่นยำค่อนข้างดีนะครับมาดูข้างในกันนะครับ จากที่ถอดให้ดูถอด magazine ให้ดูโอเคไหมนะครับ ปากแม็กเนี่ยใช้กับพวก Bell พวกอะไรได้นะครับค่อนข้างโอเค magazine ใช้กับ Bell ไม่ได้นะครับใช้กันไม่ได้มันมีตัวขีดขวางอยู่ใช้กับ Bell ไม่ได้ใช้กับ อาร์มี่ไม่ได้นะครับแต่งานค่อนข้างดีนะไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรอ่ะเดี๋ยว HFC ให้รู้ว่าปัญหาเดี๋ยวเขาก็ส่งมาให้นะครับมาดูนี่นะครับ ระบบค่อนข้างแข็งนะครับนิดนึงนะครับ ถอดให้ดูนะครับปึ๊บ ตัวนี้ สลับกับ Bell ได้นะครับเอาจุดเสียเขานิดนึงคือสีเขาค่อนข้างลอกง่ายนิดนึงนะครับแต่อย่างว่าครับสีประมาณนี้ น้อยคนที่เขาจะเอาไปลงสนามกันนะบางคนก็สะสมแต่บางคนก็ลงสนามก็ลงได้ครับแต่ว่าคือ บีบีกันนะครับสีลอกถลอกนิดๆหน่อยๆเนี่ยสวยนะครับตามจุดต่างๆนะครับมาดูกันต่อนะครับแพลตฟอร์มนะครับแพลตฟอร์มเดียวกับมารุอิ Bell Army นะครับใช้ด้วยกันได้นะครับแต่มีบางจุดที่เจ๋งกว่าตรงที่ว่า ชุดลูกสูบตรงเนี้ยเขาเป็นพลาสติกค่อนข้างเหนียวนะครับดังนั้นอะไรถ้ามันใช้กับ Bell กับ Army ได้เดี๋ยวนิดนึงครับเดี๋ยวได้ไปโรงงานเดี๋ยวจะตบมาให้ครับนะตัวเนี้ยเหนียวมากขนาดมันรองรับเจ้าตัว CO2 ได้อะแปลว่าลูกสูบมันก็เหนียวพอสมควรนะครับในระดับหนึ่งนะครับ ชิ้นงานค่อนข้างดีนะครับเนี่ย ทดสอบยิงไปพอสมควรก็เริ่มเห็นมีการลอกการอะไรนิดหน่อยนะครับแต่ว่า ลอกนิดๆหน่อยๆมันก็สวยแล้วเหมือนกับมันเคยใช้งานมาแล้วอะไรเงี้ยนะมีรอยสีรอยอะไรนิดนึง ค่อนข้างดีครับทำออกมาค่อนข้างดีเป็นพลาสติกเอ้ยไม่ใช่พลาสติกเป็นโลหะที่ค่อนข้างเหนียวพอสมควรนะครับ มาดูกันต่อเห็นไหม ชิ้นงานโอเคไหมอย่างนี้นะครับแพลตฟอร์ม 191 ทั่วไปนะครับอะไหล่ก็หาค่อนข้างง่ายนะครับก็ ค่อนข้างดี ไปดูในการทดสอบไหมว่ามันโอเคไหมนะครับบอกนิดนึงนะครับว่า ลูกไก่ที่มันนิ่มอย่างเงี้ย บางครั้ง ถ้าเราไม่คุ้นเคยกับมันอ่ะ แต่ได้ดึงมันไปเลยอ่ะมันกัดมันค่อนข้างคุมกลุ่มกระสุนยากนึงกับความเร็ว360ฟุตต่อวินาทีอ่ะ คือ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเรามาดูเลยครับโอเคไหมมาครับมาดูการทดสอบเจ้าตัว HFC 1911 HONOR Fantastic นะครับสีทรายนะครับนะเป็นระบบแก๊ส CO2 นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าโอเคไหม โอเคใช้ได้ไหม นะ แรงถีบดีนะครับความแม่นยำเยี่ยม โอเค โอเค เล็กลงก็ยิงยากขึ้นนิดหน่อยนะ ไงบ้างการทดสอบครับ อย่างที่ยิงให้ดูครับก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ยิงดีนะครับ เป้าขนาดกระป๋องน้ำอัดลมเนี่ยระยะประมาณ 10 เมตรเนี่ยโอเค เอาอยู่นะครับ แต่พอเล็กลงเป็นเพจเป้าเนี่ย บางทีด้วยความที่ไกมันนิ่มอ่ะบอกแล้วว่าคือแตะนิดเดียวมันไปเรากริปมือมันดีปุ๊บไปแล้วอ่ะประมาณเนี้ยอย่างที่บอกครับ ก็ได้อย่างที่เห็นโอเคไหมนะครับ ตัวนี้เขาส่งมาทดสอบนะครับ หลายคนชอบถามราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ คือมันยังไม่ขายอะครับ ก็ส่งมาทดสอบอะครับ ก็เลยยังไม่รู้ราคาว่าทางนู้นเขาคิดไว้เท่าไหร่นะครับ ก็รอดูแล้วกันสำหรับตัว 191 ตัวแต่งอย่างนี้นะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็ ผมว่า ตัวเนี้ยเล่นได้นะครับ เล่นได้ ลองหาดูแล้วกันเดี๋ยวหลังจากคลิปออกไปคิดว่าน่าจะประมาณ 2-3 เดือนมันคงมีเข้ามาครับ ลองดูแล้วกันเนาะโอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ